ก็สวัสดีครับ หลังจากที่ผมได้ทำเก้าอี้แนววินเทจไปนะครับผมก็มีลูกค้านะครับส่งขั้นกระไดไม่ทำสองตัวครับแต่ว่าขั้นกระไดนี้ครับจะเปลี่ยนเป็นแบบว่าเก้าอี้ยาวๆนะครับผมก็มาดูครับว่าจะมีขั้นตอนการทำอะไรบ้างนะครับก่อนอื่นครับผมก็จะรื้อตัวเอ่อตัวตัวโครงสร้างของขั้นกระไดออกก่อนครับทั้งสองฝั่งเลยครับลักษณะที่รื้อได้ก็จะประมาณนี้ครับเดี๋ยวต้องมีการอุดรูด้วยนะครับผมต่อมานะครับก็จะใช้รถถังนะครับขัดขัดเพื่อปรับหน้าไม้นะครับผมให้เรียบนะครับผมแล้วก็ให้เห็นเนื้อไม้ที่ออกมาสวยงามนะครับผมก็จะปรับทั้งหมดทุกด้านเลยนะครับผมนี่ก็จะเป็นการปรับด้านข้างนะครับผมอ่าก็จะประมาณนี้ครับต่อมาครับก็จะเป็นการเราเตอร์นะครับเราเตอร์เพื่อลบมุมลบเหลี่ยมครับให้ชิ้นงานสวยขึ้นเลยนะครับผมเดี๋ยวมาดูครับว่าหลังจากลบเราเตอร์แล้วชิ้นงานจะเป็นแบบไหนนะครับผมอันนี้ก็เป็นชิ้นงานที่จะเราเตอร์ได้ครับก็จะเป็นเหลี่ยมสวยๆแบบนี้ครับผมเป็นเหลี่ยมมนตามแนวที่เราใส่ดอกนะครับผมก็จะได้ประมาณนี้ครับต่อมาครับผมก็จะมาขึ้นโครงสร้างครับในตัวโครงสร้างครับก็จะเป็นโครงสร้างเหล็กนะครับผมแบบขาเหล็กแบบมีขาชิ่งครับผมก็เดี๋ยวมาดูว่าว่าชิ้นงานจะเป็นแบบไหนครับก่อนอื่นก็จะทำการตัดพับฉากก่อนนะครับผมองศาที่เราต้องการก็จะเป็นเหมือนกับว่าเอ่อเหมือนกับด้านบนจะเล็กกว่าด้านล่างครับผมก็จะเป็นเหมือนกับทรงกลวยครับผมแต่ว่าจะเป็นกลวยตัดนะครับกลวยตัดยังไงเดี๋ยวก็จะมาดูนะครับผมนี่ก็จะเป็นการพับในช่วงที่หนึ่งครับผมต่อมาก็จะถ่ายขนาดมาอีกข้างครับผมก็เดี๋ยวมาดูว่าจะออกมาเป็นรูปทรงแบบไหนนะครับผมนี่ก็จะตัดเหมือนกับด้านแรกแหละครับผมแต่ว่าเดี๋ยวจะพับบีบเข้ามานะครับผมอ่านี่ก็จะใช้คัตเตอร์นะครับกัดสาเหตุที่ผมใช้คัตเตอร์นะครับก็บอกไปหลายครั้งนะครับคือเส้นมันจะเล็กครับผมแล้วก็จะตัดออกมาได้สวยงามด้วยนะครับผมอ่าก็จะประมาณนี้ครับก็เป็นเทคนิคเล็กน้อยที่ผมนำมาบอกนะครับผมอ่านี่ก็จะตัดออกไปเลยนี่ก็เป็นการตัดหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับเพื่อที่จะให้ได้ระนาบครับแล้วเดี๋ยวจะพับมาแบบไหนก็มาดูกันนะครับผมอ่าก็จะประมาณนี้ครับอ่านี่ก็จะองศาก็ด้านด้านด้านล่างก็จะใหญ่กว่าด้านบนนะครับผมนี่ก็จะเป็นการบีบเข้ามาครับเพื่อที่จะทำการเชื่อมแท็กนะครับผมอ่าก็จะประมาณนี้ครับอ่าจะมีทั้งหมดสี่อันนะครับสี่อันก็คือผมจะทำสองก็คือเขามีไม้ให้สองแผ่นก็เท่ากับทำสองตัวครับเก้าอี้สองตัวนะครับผมนี่ก็จะเป็นการเชื่อมนะครับสังเกตที่ผมมีตู้เชื่อมมิกก็ทำให้ผมทำงานง่ายขึ้นมากเลยนะครับผมแล้วก็สะดวกด้วยนะครับแบบนี้เลยต่อมาก็จะมาทำตัวโครงสร้างเพื่อที่จะรับหน้าไม้นะครับผมผมก็จะเลือกใช้เหล็กขนาดนิ้วครึ่งคูณนิ้วครึ่งนะครับในการเป็นตัวโครงสร้างในการรับไม้แล้วก็ยิงสกรูนะครับผมนี่ก็จะเป็นการตัดนะครับตัดเก้าสิบองศาครับอันนี้เราก็จะเป็นหน้าไม้ผมที่ได้ก็จะเป็นเอ่อยี่สิบสี่ครับผมก็จะตัดให้เล็กกว่าไม้ประมาณข้างละสองเซนก็จะตัดแค่ยี่สิบเซนนะครับผมก็มาดูว่าการพับจะเป็นแบบไหนครับนี่ก็เป็นการพับเชื่อมนะครับผมอ่าก็จะประมาณนี้ครับอันนี้ก็ทำการเชื่อมแท็กก่อนเลยนะครับผมอ่าแท็กเพื่อที่จะแคมป์ให้ได้ฉากกับตัวเก้าอี้ที่เราได้ปรับระยะไว้นะครับผมนี่ก็เป็นการไล่เชื่อมครับอ่าก็จะไล่เชื่อมไปเลยนะครับผม นี่ก็พลิกมาเชื่อมอีกฝั่งหนึ่งครับผม อันนี้ผมก็ทำอยู่ทั้งหมดสองตัวนะครับ ก็มีเก้าอี้สองตัวครับ ก็ต้องทำตัวฐานรับไม้ก็สองตัวเหมือนกันนะครับผม นี่เราก็มาไล่ดูครับ นี่ก็จะเป็นการแบ่งระยะทั้งสองฝั่งให้เท่ากันนะครับ เพื่อที่จะวางตัวเหล็กของเราอย่างเงี้ยนะครับผม พอวางเสร็จแล้วเราก็เชื่อมแท็กไปเลยนะครับ ก็จะเชื่อมแท็กทั้งหมดสองร้อยสี่จุดก่อนนะครับผม มันก็จะวางได้ระนาบพอดีครับ สาเหตุที่ผมตัดเหล็กให้ไม่ได้ระนาบก็คือผมอยากวางให้มันได้ระนาบแบบวางปุ๊บได้ระนาบปั๊บเลยนะครับผม <laughs> นี่ก็หาระยะตรงกลางครับ เพื่อที่จะตัดเหล็กมาเสริมแรงนะครับผม เหล็กที่ใช้ก็จะเป็นเหล็กนิ้วครึ่งคูณนิ้วครึ่งเนี่ยแหละครับผมในการทำนะครับผม นี่ก็จะไล่เชื่อมสองจุดไว้ก่อนครับ ต่อมาก็จะมาไล่เชื่อมเก็บพวกแนวเชื่อมที่ได้เชื่อมแท็กไว้ตัวตอนตะกี้ครับที่ยังไม่ได้เชื่อมเต็มนะครับผม สาเหตุที่แบบยังไม่เชื่อมก็คือแบบอยากจะเชื่อมเหล็กให้ครบทุกจุดก่อนครับ เพื่อเพื่อไม่ให้ชิ้นงานมันดึงจนมากเกินไปครับผม นี่เราก็จะมาไล่เชื่อมตามตำแหน่งที่มันยังไม่ได้เติมนะครับผม นี่ก็จะค่อยไล่เชื่อมไปเลย ก็เชื่อมง่ายดายเลยนะครับ เพราะว่าเหล็กก็ค่อนข้างหนาพอสมควรก็เป็นเหล็กมิลห้าเลยครับผม ผมคุณภาพเหล็กที่ผมเลือกใช้ก็จะใช้เป็นเหล็กหนาเป็นหลักครับผม เพราะว่าอะไรรู้เปล่าครับผม ถ้าเป็นเหล็กบางนะครับ ระยะระยะการใช้งานก็จะน้อยกว่าเหล็กหนาอยู่แล้วนะครับ ผมก็จะเลือกเหล็กหนาให้ลูกค้าอยู่แล้วครับผม เหล็กบางก็ไม่ค่อยทำครับ นอกจากลูกค้าเขาจะฟิกมาจริงๆว่าอยากได้เหล็กบางผมก็จัดให้ได้ครับ แต่ถ้าให้ผมคิดเอ่อเหล็กเองนะครับผมก็จะเอาเหล็กหนาเป็นหลักครับผม เพราะว่าอยากยืดระยะการใช้งานให้ลูกค้าครับผม และอีกอย่างคือโครงสร้างก็จะแข็งแรงด้วยนะครับ ในการใช้งานก็จะยาวขึ้นเลย นี่ก็จะไล่เชื่อมทุกตำแหน่งเลยนะครับผม ที่เป็นรูเว้าแบบตำแหน่งรอยเชื่อมอะไรเงี้ยผมก็จะไล่เชื่อมให้หมดเลยนะครับผม ก็เริ่มสวยงามแล้วนะครับผม นี่ก็จะพอเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับ ผมก็จะทำแบบนี้ทั้งหมดสองชุดนะครับ อ่า สังเกตนะครับก็จะเชื่อมง่ายกว่ากันเยอะเลยนะครับ สำหรับเหล็กหนากับเหล็กบางครับผม ต่อให้เป็นตู้เชื่อมมิกหรือตู้เชื่อมทูบทูบนะครับผม ก็สามารถเชื่อมอย่างง่ายเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นชิ้นที่ผมเสร็จชิ้นแรกนะครับผม นี่ก็จะทำการเจาะรูเพื่อที่จะใส่ขาชิงนะครับ อ่า ส่วนขาชิงที่ผมใช้ครับก็จะเป็นน็อตขนาด เอ่อ เอ็ม แปด ก็คือ เอ่อ แปดมิลเนี่ยแหละครับผม ผมก็จะเจาะดอก แปดจุดห้า นะครับผม แต่ว่าผมก็จะเจาะดอกเล็กนำไปก่อนนะครับ เพื่อที่จะเจาะง่ายดายด้วยครับผม ก็จะเจาะทั้งหมดสี่รูนะครับ อ่า เจาะไปเลยครับผม ก็จะเจาะดอกไล่ระดับไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็จะเจาะอยู่ทั้งหมดสามดอกครับ ก็จะตามดอกสามก่อน แล้วก็ดอกหก แล้วก็ดอก แปดจุดห้า นะครับผม หรือว่าเจาะดอกเก้าเลยก็ได้นะครับ แล้วแต่ที่เรามีนะครับ ต่อมาผมก็จะนำ เอ่อ น็อตตัวผู้มาใส่กับตัวเมีย แล้วก็มาเชื่อมแท็กแบบนี้ครับผม แล้วก็คลายออกครับ ก็จะทำอยู่ทั้งหมดสี่ตัวเลยนะครับผม ไล่เชื่อมไปเลยนะครับ ก็สามารถทำแบบแบบง่ายดายเลยนะครับผม ต่อมาก็จะมาทำอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะเชื่อมล้อมรอบไปเลยนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ครับผม ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับชิ้นงานชิ้นนี้นะครับผม อันนี้ก็เป็นลักษณะงานที่ได้นะครับผม เดี๋ยวก็จะมาใส่ขาฉิ่งให้ดูว่าจะใส่ขาฉิ่งแบบไหนนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับผมก็ต้องไปเจียเก็บผิวก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปทำการพ่นสีนะครับ สีที่ผมใช้ก็จะเป็นสีดำด้านเนี่ยแหละครับผม งานนี้จะเป็นงานพ่นนะครับผม อ่า ก็เดี๋ยวมาดูกันครับ อ่า ก็มาพ่นสีดำด้านครับ ก็จะพ่นทั้งหมดสองชิ้นเลยนะครับผม ผมจะ เอ่อ ไล่พ่นจากด้านล่างก่อนนะครับผม ไล่พ่นจากด้านล่างก่อนเลย แล้วเดี๋ยวก็จะพลิกมาพ่นอีกฝั่งหนึ่งครับ ส่วนในการพ่นสีนะครับผมก็จะพ่นอยู่ประมาณสองรอบนะครับผม อ่า ครั้งแรกก็จะเป็นการเก็บรายละเอียดพื้นๆไปก่อนนะครับผม แล้วเดี๋ยวก็จะมาเก็บรายละเอียดตรงที่แบบว่าต้องการให้มันแบบสีแบบติดทนนานก็ต้องพ่นถึงสองรอบแหละครับผม อ่า ก็ค่อยไล่ไปครับ ไล่ไปเรื่อยๆครับ เราไม่รีบครับ ชิ้นงานเราอยากให้ออกมาดีที่สุดนะครับผม อ่า นี่ก็เป็นลักษณะงานสีที่พ่นเสร็จทั้งสองตัวก็จะได้ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวต่อไปผมก็จะไปทำการประกอบไม้นะครับผม ก็จะได้ทั้งหมดสองชิ้นครับ ในลักษณะแบบนี้เลย ต่อมาครับผมก็จะมาทำการประกอบขาฉิ่งก่อนนะครับผม ก่อนที่จะทำการยึดไม้นะครับผม ขาฉิ่งก็จะใส่ลักษณะแบบนี้ครับ ก็จะใส่ทั้งหมดสี่ตัวนะครับผม อ่า ประมาณนี้เลย ต่อมาก็มาทำการยึดไม้ครับ เอ่อ ส่วนตัวยึดไม้ครับก็จะยึดกลางสอง แล้วก็หัวอย่างละสองก็เท่ากับใช้หกตัวนะครับผม อ๋อใช้แปดตัวครับ ก็จะมีตรงกลางหัวท้ายอีกนะครับผม ลืมไปลืมบอกครับ <laughs> อ่า ลักษณะงานที่ยึดเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ ยึดไม้เสร็จแล้วนะครับ ต่อมาก็จะมาทำการขัดนะครับผม อ่า ขัดเก็บละเอียดครับ นี่ก็จะใช้กระดาษทรายเบอร์ศูนย์นะครับ เป็นรอบสุดท้ายแล้วครับในการขัดนะครับผม อ่า ต่อมาก็จะมาทำการเก็บสีครับ สีที่ผมใช้ก็จะเป็นสีน้ำยาวานิชเนี่ยแหละครับผม จะเป็นสูตรไหนก็ได้ครับสำหรับทาไม้นะครับผม ก็จะแล้วแต่ครับว่าเราจะเลือกไซส์ เราจะเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ชนิดไหนนะครับผม อ่า ก็จะเก็บขอบในตำแหน่งที่มันทายากก่อนนะครับ แล้วเราส่วนด้านบนทาง่ายเราก็ค่อยมาเก็บอีกครั้งนะครับผม ส่วนในการทาสีนะครับ ก็ต้องเป็นช่างมืออาชีพครับในการทาจริงๆนะครับผม เพราะว่าเขาจะรู้เทคนิคในการทาครับ ไม่ให้ย้อยไม่ให้ย้วยอะไรก็แล้วแต่นะครับผม ก็จะเป็นช่างมืออาชีพในการทาสีนะครับ ประสบการณ์ก็คือการใช้ในการทา เขาเคยทำสีเรือมาก่อนครับ ก็อันนี้ก็เป็นงานหมูๆเลยนะครับ ในการทาสีโต๊ะอะไรเงี้ยครับผม นี่เป็นการย้อมครั้งที่หนึ่งนะฮะ อ่า ก็จะไล่ย้อมไปเลย อีกตัวหนึ่งก็จะทาในลักษณะเดียวกันเลยครับ ก็ต้องเลือกเก็บรายละเอียดในส่วนที่มันทายากก่อนนะครับ แล้วก็จะมาเก็บด้านบนนะครับผม อ่า ก็จะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างสวยงามแล้วนะครับผม ก็ไล่ดูไปเรื่อยเลยนะครับ อ่า ก็ทาไปเลย สัง- สังเกตครับรอบแรกก็ยังไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่นะครับผม อ่า นี่ก็มีการเก็บรูน็อตไปแล้วผมลืมถ่ายให้ดูนะครับผม ในการแบบว่าที่อุดน็อตอะไรเงี้ยครับผม รูแบบรูตำแหน่งตะปูที่ตอกออกเมื่อกี้ครับผม อ่า พอเราทาจนสีแห้งเราก็จะมาใช้กระดาษทรายครับ ลูบอีกหนึ่งครั้งครับผม อันนี้ก็จะเป็นการลูบพวกเม็ดทราย แบบว่าเม็ดขี้ดิน เม็ดฝุ่นอะไรเงี้ยในหนึ่งครั้งนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวจะทาไปอีกหนึ่งครั้งครับผม มันก็จะมีพวกคราบไม้ที่เป็นแบบเป็น เป็นเศษเป็นอะไรเงี้ยครับที่ติดอยู่ด้านบนนะครับผม เป็นเหมือนเสี้ยนที่แบบมันไม่ค่อยเท่าไหร่ครับนี่ก็เป็นการขัดอีกหนึ่งครั้งครับผมในรอบต่อไปก็จะสวยงามแล้วนะครับเริ่มสวยรอบที่สองนะครับผม นี่เราต้องขัดให้ทั่วเลยนะครับเก็บรายละเอียดให้ดีครับผม อ่า ค่อยๆทำไปครับผม นี่ก็เป็นกระดาษทรายที่ใช้แล้วนะครับในการขัดนะครับผมพอขัดเสร็จแล้วเราก็จะใช้ผ้าสะอาดนะครับลูบตัวชิ้นงานของเรานะครับในการทำสีครับลูบออกให้หมดเลยนะครับ ก็จะถูไปเลยนะครับผม ถูเก็บรายละเอียดนะฮะ นี่ก็เป็นการเก็บในรอบที่สองแล้วนะครับสังเกตว่าในรอบที่สองครับชิ้นงานก็จะเริ่มขึ้นเงาแล้วก็สวยขึ้นมากเลยนะครับผม อ่าก็ค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆครับ สังเกตว่าชิ้นงานเริ่มจะแดงสวยนะครับนี่ก็จะเป็นการแดงธรรมชาติของเนื้อไม้เลยนะครับผมในส่วนของไม้ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจว่าเป็นไม้อะไรนะครับแต่พอทำแล้วมันก็ขึ้นลายสวยดีนะครับผม อ่า นี่ก็ทำการทาไปเรื่อยนะครับผม บางคนก็บอกเป็นไม้ตะแบกครับบางคนเขาก็บอกเป็นไม้สักนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นไม้อะไรครับในส่วนที่พี่ๆรู้ว่าเป็นไม้อะไรก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับผมจะได้เป็นความรู้สำหรับผมนะเพราะว่าในเรื่องไม้ผมก็ไม่ได้เก่งสักเท่าไหร่นะครับผม ส่วนมากผมก็จะเป็นงานเหล็กครับที่แบบพอชี้ใช้คำแนะนำพี่ได้อะไรประมาณนี้ครับผม อ่ะก็จะประมาณนี้เลยนะครับนี่ก็เป็นรอบแรกนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งเราก็จะทาเหมือนกันเลยนะครับผมก็จะเก็บในส่วนที่มันยากก่อนนะครับเหมือนกันเลย อ่า นี่ก็เป็นการทาด้านบนแล้วนะครับผม สังเกตความแตกต่างจากรอบแรกรอบสองนะครับมันก็จะค่อนข้างที่จะแตกต่างเลยครับก็จะสีก็จะขึ้นมากกว่ากันเยอะเลยนะครับผม เราก็จะมีสีสันที่สวยงามนะครับผม ก็ทาไปเรื่อยๆครับ นี่ก็เป็นการเก็บขอบแล้วนะครับผมก็จะใกล้เสร็จแล้วนะครับในรอบที่สองครับผมนี่ก็จะทาอยู่ประมาณ สามถึงสี่ รอบเลยนะครับผม เดี๋ยวมาดูครับว่าชิ้นงานที่เสร็จแล้วเป็นแบบนี้ก็เป็นชิ้นงานที่เสร็จแล้วนะครับก็จะทาอยู่ประมาณสี่รอบครับรายละเอียดงานก็จะประมาณนี้ครับก็จะมีขาชิงนะครับแบบลอยตัวขึ้นมาแบบนี้ก็สามารถปรับตำแหน่งที่มันสูงต่ำได้นะครับผม ชิ้นงานก็เหลือเก็บรายละเอียดตรงเหล็กที่มันเปิดๆนิดหน่อยนะครับผมก็จะสวยงามแล้วนะครับผมก็จะได้ประมาณนี้ครับถ้าชอบก็ฝากเป็นกำลังใจให้อินกับวินเทจด้วยนะครับขอบคุณครับ